ให้ใครล่ะครับเจ๊
บอกเขาว่ามาจากเจ๊ เจ๊ให้เอามาให้ตรงศาลาเนอะไปเลยปะ
ต้องซาร่าได้เหรอครับ
เออไปเลย
ได้ครับเจ๊
จ้ะไปเลย ไอ้ยงยงเร็วเร็วเร็วออกรถออกรถเร็วเร็วไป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 
ครับครับ เฮ้ยเจ๊ไปไหนเจ๊รอผมด้วย
ไปเลยไปเลยไปอยู่ไหนก็ไปไม่ต้องตามมานะเจ๊กลัวโควิด
เจ๊ เจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วยรอด้วย
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
เจ๊สวัสดีค่ะ
อ้าวไปจ้าสวัสดีจ้ะ
พอดีว่าฉันจะมาสั่งแก้วเพิ่มนะเจ๊
เออเอาเท่าไหร่
เอาสัก10 ลังแล้วกันจ้ะ
โอเคจดกันนะ
ใกล้ปีใหม่แล้ว
โอเคอ่ะจ้า 10 ลัง
นี่เจ๊มีเรื่องจะเมา
เมาเรื่องอะไร
ก็ช่วงเนี้ยเจ๊ไม่ได้ข่าวเลยเหรอเขาบอกว่าโควิดกำลังระบาดแล้วเชื้อมันแพร่มาจากแรงงานต่างด้าวด้วยนะ
เหรอโอ้ตายแล้วถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงอ่ะ
หูยแล้วนี่โรงงานเจ๊มีแรงงานต่างด้าวปะล่ะ
อืม เออมีอยู่คนหนึ่งว่ะ
จริงเหรอ
โอ้ใช่ใช่
หุยเจ๊อะอายุก็มากแล้วนะต้องระวังไว้นะ
แล้วเจ๊จะทำยังไงดีวะ
นี่ฉันมีวิธี
อืมจะดีเหรอ
ก็แล้วแต่เจแล้วกันแต่ฉันน่ะแนะนำเจแล้วนะถ้าเจติดขึ้นมาอย่าหาว่าฉันไม่เตือนล่ะเขาบอกว่าเชื้อเนี้ยแรงกว่าคราวก่อนตั้งเยอะ
อืม เดี๋ยวเออเดี๋ยวไงขอคิดดูก่อนนะ มันจะดีไม่ดีวะ
โหเจ๊ก็แล้วแต่เจ๊แล้วกันนะเอางี้แล้วกันงั้นฉันไปก่อนล่ะแล้วก็ออเดอร์แก้วอ่ะเสร็จเมื่อไหร่จ๊ะ
อืม อีก2-3 วันนะกันนะเดี๋ยวเจ๊ทำให้
โอเคจ้างั้นเดี๋ยวฉันมาเอานะ
นะ เออเออเออได้ได้เออ
จ้ะไปก่อนนะเจ๊สวัสดีค่ะ
เออจ้าพอดีมันจะดีเหรอ ทำแบบนี้ เอาวะ ดอนดอนมาหาเจ๊หน่อย
ครับเจ๊
ไปทำธุระกับเจ๊หน่อย
ได้ครับเจ๊
ไป ไปเดี๋ยวเจ๊เก็บของไป เดินลงมาลงมา เอากล่องลงมาด้วย โน่นเอาไปให้เขาตรงนู้นศาลาโน่นน่ะ
ให้ใครล่ะครับเจ๊
บอกเขาว่ามาจากเจ๊ เจ๊ให้เอามาให้ตรงศาลาโน่นไปเลยปะ
ตรงศาลานั่นเหรอครับ
เออไปเลย
ได้ครับเจ๊
จ้ะไปเลย ไอ้ยงยงเร็วเร็วเร็วออกรถออกรถเร็วเร็วไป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 
ครับ เฮ้ยเจ๊ไปไหนเจ๊รอผมด้วย
ไปเลยไปเลยไปอยู่ไหนก็ไปไม่ต้องตามมานะเจ๊กลัวโควิด
เจ๊ เจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วยรอด้วย เจ๊ครับเจ๊ เจ๊ที่ผมทำไมเจ๊มารับผมกลับไปด้วย
เจ๊นะเจ๊ ไม่จ้างกันบอกกันดีๆก็ได้ ไม่ใช่ให้ผมมาปล่อยเหมือนหมูเหมือนหมาแบบนี้ และที่นี่ที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้จักใครสักคน
อุ๊ยปลาตัวเบ้อเร่อเลยลูก เดี๋ยวแม่โยนไปให้ตรงนู้นเลยนะ
โอ
โอ้้ ปลาเยอะมากเลยลูก
ใช่ค่ะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ใช่แล้ว
เออแม่คะ
ฮะ
ทำไมพี่เขาร้องไห้เหรอคะ
อุ๊ย แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะลูกงั้นเดี๋ยวเราไปถามพี่เขาไหม
โอเคค่ะ
คุณคะคุณคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ มีอะไรให้พวกเราช่วยไหมคะ
นายจ้างเอาผมมาทิ้งไว้ตรงนี้ครับพี่
อ้าวทำไมล่ะคะ
เขากลัวโรคโควิด
อุ๊ย
เขาก็เลยมาปล่อยผมไว้ตรงนี้ครับ
ฮะ อุ๊ยน่าสงสารพี่เขาจังเลยอะค่ะลูก เออ งั้น เอาอย่างนี้ไหมคะ คือที่โรงงานของฉันน่ะกำลังขาดคนอยู่พอดีเลยค่ะ คุณมาทำงานกับพวกเราไหม
จะดีเหรอครับ พี่ไม่รังเกียจผมเหรอครับ แรงงานต่างด้าว ใครๆก็รังเกียจพวกผมทั้งนั้นแหละครับ
อ๋อ ฉันนึกออกแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันน่ะจะพาคุณไปตรวจสุขภาพ ถ้าเกิดผลออกมาคุณไม่ติดโควิด คุณก็มาทำงานกับฉันได้ คุณโอเคไหมคะ
ได้ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ไม่รังเกียจแรงงานต่างด้าวอย่างผมนะครับ
เจ๊คะหนูมีเรื่องจะบอกค่ะ
เรื่องอะไร
หนูขอลาออกค่ะ
เอ้าทำไม
เพราะว่าแม่หนูไม่สบายค่ะไม่มีคนดูแลแม่
อ้าวแล้วให้คนอื่นดูแลพี่น้องคนอื่นไม่มีเลยเหรอ
เออไม่มีค่ะหนูเป็นลูกสาวคนเดียว
เอาแล้วเจ๊จะทำยังไงงานเจ๊ก็เยอะอ่ะคนอื่นก็ลาไปหยุดปีใหม่กันน่ะให้คนอื่นเข้ามาก่อนไม่ได้เหรอ
เออไม่ได้จริงๆค่ะ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอโทษด้วยนะคะ
อ้าว โอ้ย เออแล้วจะทำยังไงวะเนี่ยงานก็เยอะไปหมดเลย ออเดอร์ก็ทำไม่ทันแล้วฉันต้องทำเองเหรอเนี่ยโอ้โห โอ้ย ทำอยู่คนเดียวเนี่ยจะทันส่งลูกค้าไหมเนี่ยออเดอร์ก็เยอะลูกน้องก็หายากโอ้ย อืม ใช่ โอ้ย โอ้ยลูกค้าโทรมาตามงานแล้วโอ้ยทำไงอะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ฮัลโหลฮัลโหลโอ้เจ๊เหรอจ้าฉันกำลังทำให้อยู่เจ๊อย่ายกเลิกอย่ายกเลิกฉันนะฉันกำลังทำให้อยู่จะเสร็จอยู่แล้วเจ๊ โอ้ อะไรกันเนี่ยไม่ฟังกันเลยรายที่10แล้ว โอ้ยยกเลิกฉันอีกแล้วแล้วฉันจะทำยังไงล่ะหลานฉันเนี่ย โอ้ ยกเลิกฉันเป็นรายที่10โอ้ย แล้วฉันจะทำยังไงล่ะเนี่ยลูกน้องก็ไม่มี ยังอีกหลายออเดอร์เลยเนี่ยแล้วจะไปหาลูกน้องที่ไหนมานะเฮ้ยนั่นดอนใช่เปล่าวะนะ ฮะดอนดอนใช่จริงๆด้วยดอนดอนดอนกลับมาทำงานกับเจ๊เหรอ
สวัสดีครับเจ๊
เออหวัดดี
เปล่าครับผมมาส่งของครับ
อ้าว เหรอ
ผมกำลังจะกลับบริษัทครับ
แล้วทำงานอยู่ที่ไหนอ่ะ
อ๋อหน้าปากซอยนู้นนะครับ
เขาให้เงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ
ก็เยอะอยู่ครับ
เออเดี๋ยวเจ๊ให้เยอะกว่ามาทำกับเจ๊นะเจ๊งานเยอะเลย
โอ้ ไม่ดีกว่าครับ
ทำไมอ่ะ
จะหวังว่าเจ้านายใหม่อ่ะเขาดีกับผมมากครับ ผมอยู่กับเจ้านายใหม่ดีกว่า ผมอยู่กับเจ๊อ่ะเดี๋ยวกลัวโดนทิ้งเหมือนหมูเหมือนหมาครับผมไปก่อนนะครับ
โอ้ย เฮ้ย
เจ๊เจ๊เจ๊
อ้าว ว่า
ออเดอร์ฉันอะได้หรือยัง
เดี๋ยวอีก2 วันเจ๊ทำให้
หุยตั้ง2 วันเลยเหรอเจ๊นี่เจ๊ผัดฉันมา4 รอบแล้วนะ
ก็ฉันไม่มีลูกน้องช่วยฉันหน่อยก็เธอเป็นคนบอกให้ฉันเอาไอ้ดอนมันไปปล่อยไง
อุ้ยฉันก็แค่แนะนำเฉยๆฉันไม่ได้บอกว่าเจ๊ต้องทำซะหน่อยเจ๊อย่ามาโบยฉันสิ
เอ้าก็เจ๊ทำไม่ได้บอยก็เจ๊ทำแบบว่าเธอบอกกลัวเป็นโควิดไงเจ๊ก็กลัว
ก็ข่าวเขาบอกอะว่าแรงงานต่างด้าวเอาเชื้อมาปล่อยฉันก็แค่มาเตือนเจ๊
เธอต้องเห็นใจฉันสิเธอน่ะเป็นคนบอกให้ฉันเอาไอ้ดอนน่ะมันไปทิ้งแล้วเธอรู้ไหมว่าไอ้ดอนน่ะมันไม่เป็นโควิดมันทำงานอยู่หน้าปากซอยนี่เอง
อ้าวแล้วก่อนที่เจ๊จะเอามันไปทิ้งอะทำไมเจ๊ไม่ตรวจก่อนล่ะ ยังไงฉันก็ขอยกเลิกออเดอร์ทั้ง10 กล่องแล้วกันฉันไปละ
โอ้ยอย่าไฟอย่าไปนะอย่าไฟโอ้ยอะไรวะ โอ้ยกู